เรามาทำสมาธิเพื่อตั้งมั่นกับพลังงาน 1,000 นี้กับเราเอาไว้ในตัวเองกันนะครับ นั่งในท่าสบายนะครับ หายใจเข้าลึกยาวช้า ใครหายใจปราณได้หายใจปราณ5รอบนะครับ ถ้าหายใจปราณไม่ได้หายใจ8 4 8เนาะหายใจเข้า ทางจมูกนะครับ นับ1ถึง8ให้ได้เนาะแล้วก็กั้นลมหายใจไว้นับ1ถึง4เอาออกทางปากนับ1ถึง8ทำ5รอบนะครับเราจะเคลียร์สนามพลังภายในของเรา จากนั้นนะครับ น้อมเมอร์คาบ้านะครับ พีระมิดคว่ำอันหงายอันแล้วเราก็อยู่ตรงกลาง นะครับเราอยู่ในความปกป้องของจักรวาล เราอยู่ในแคปซูลแห่งการเดินทาง เราอยู่ในยานอวกาศ ที่จะพาดวงจิตของเรากลับสู่ จุดต้นกำเนิดได้ จุดที่เรามาได้ เราต้องมีสิ่งนี้อยู่ตลอดนะครับเมอร์คาบ้า เมื่อเราน้อมเมอร์คาบ้าแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาที่เราต้องมีคือแสงสว่าง หลับตาและสว่างสว่างจากอะไรครับ สว่างจากจิตของเรา สว่างจากจักระที่สี่ของเรา ความรู้สึกแห่งความสุขความรักความดีงามทั้งหลายที่เราทำมา แสงสว่างที่เราได้ส่งต่อให้กับโลกใบนี้ทั้งหลายมันถูกสะสมเอาไว้บุญกุศลทั้งหลายของเราเขาเก็บข้อมูลไว้หมดเลยมันคือแสงสว่างที่เราน้อมมาใช้ได้อยู่เสมอ มันคือบารมีของเราออร่าของเราที่สุขสว่างเปล่งออกมานะครับเปล่งรัศมีนี้ออกมาให้ส่องสว่าง เราใช้ชีวิตในภาคของมนุษย์ได้อย่างเต็มที่แล้ว เรารับวิบากกรรมทั้งหลาย เราได้เข้าใจชีวิตแล้ว เราได้เรียนรู้ชีวิตแล้ว เรารู้แล้วว่าเราคือใคร เรามาทำอะไรที่นี่ เราดึงศักยภาพ และความทรงจำกลับคืนมาแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราคือจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาในตัวเองเราเต็มที่แล้ว คุณค่าของเราได้รับการประจักษ์โลกนี้ประจักษ์แล้ว พลังงานเรา ในระดับ100เสถียรแล้ว ความสว่างนี้นะครับมันจะยิ่งขยายตัวนะครับ เราเคารพตัวเองได้ จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ จะยุติธรรม เที่ยงธรรม และมีความเข้าใจ เรารู้จักการปล่อยวาง เราวางกิเลสได้ เราวางทุกสิ่งทุกอย่างที่ยึดเกาะได้ เพราะจิตวิญญาณเรา คือความศักดิ์สิทธิ์ คือความสูงส่ง ปลอดโปร่ง เบาสบาย ไม่มีอะไรที่ต้องยึด ปล่อยออกนะครับ ความรู้สึกที่ต้องแบกรับ ภาระทั้งหลาย ความกดดันทั้งหลาย เอาออกนะครับ หนี้สินทั้งหลาย ปลดออกจากบ่านะครับ จิตของเรากำหนดได้หมด เราจะเคลียร์หนี้ได้ ไม่ยาก จิตเราต้องกำหนด เราจะไม่ใช่ผู้เป็นหนี้ เราเป็นไท เราจะขอจักรวาลปลดหนี้ให้ทั้งหมดทั้งสิ้น หนทางในการชำระหนี้ ในชีวิตจะเข้าสู่ชีวิตของเรา เพราะเราคือจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ปลดปล่อยนะครับความพันธะผูกพันทางจิตของเรา เราต้องลอยตัว เราต้องยกขึ้นสู่ที่สูงแล้ว จิตเราจะไม่ผูกกับโลกใบนี้แล้ว จิตวิญญาณเราศักดิ์สิทธิ์มากพอแล้ว เรามีอิสระแล้ว เราเบาสบายแล้ว เพิ่มพลังอีกระดับนึงนะครับ พลัง200การใช้ชีวิตของเราต่อไปนี้ วาจาของเราจะเป็นวาจาสิทธิ์ คำพูดของเรา จะเป็นคำพูดที่ มีสัจจะวาจา มีความรับผิดชอบ เราจะเปลี่ยนคำพูดของเราเป็นการอวยพร คำพูดของเราคือการอวยพรให้ตัวเราเอง นั้นประสบความสำเร็จ อวยพรให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ นำทางเป็นแสงสว่าง เป็นความคิดสร้างสรรค์ ชัยชนะ เป็นความรุ่งโรจน์ คำพูด เป็นสิ่งที่จะช่วยเราและทุกคนเข้าสู่แสงสว่าง ความรับผิดชอบที่ผ่านมา เราจะต้องเข้าไปเคลียร์ไปคลีน ด้วยความกล้าหาญเพราะเราคือจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ยอมรับในการชดใช้ แต่เข้าใจ ว่าการชดใช้นั้นคืออะไร ไม่มีความทุกข์ต่อไปแล้วนะครับ ความทุกข์ที่จะต้องแบกรับ มันไม่มีอีกแล้ว มันมีแต่ความสุขความเข้าใจและรู้หน้าที่แห่งตน ขยายแสงสว่างอีกนะครับตอนนี้สว่างมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ ขยายแสงสว่างในระดับ300นะครับ แน่นอนครับ เราจะให้อภัย สิ่งที่ผิดพลาดในอดีต คนที่ทำร้ายเรา คนที่เราเคยทำร้าย คนที่สร้างรอยแผลกับเรา คนที่เราเคยไปทำรอยแผลกับเกิดขึ้นกับเขา เราให้อภัย ให้อภัยตัวของเราให้อภัยตัวของเขา ขอบคุณที่เขามาเตือนเราขอบคุณที่มาให้เห็นว่าเราเคยทำอะไรไว้ มันจะได้ไม่มีอะไรติดค้าง ในชีวิตนี้ ขยายแสงสว่างนะครับ ให้แสงสว่างนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงครับ ให้ลุกโชนเป็นเปลวไฟสีม่วงครับผม นึกถึงภาพเปลวไฟสีม่วงอันลุกโชนอยู่ในกายของเรา เราจะเป็นนกฟีนิกซ์ ที่ต้องเผาตัวตนเก่า และเกิดใหม่ เป็นคนใหม่ ที่ไม่ใช่คนที่เคยเจ็บช้ำ ไม่ใช่คนที่เคยถูกทำร้าย เราเข้าใจแล้ว ร่างเก่านั้น สลายไปแล้ว หัวใจที่บอบช้ำดวงเก่า สลายไปแล้ว ความรุนแรงที่เคยทำร้ายไว้ก็สลายไปแล้ว สิ่งต่างๆความทรงจำที่อันเลวร้าย เข้าใจแล้ว เหตุนั้นเพราะอะไร ทุกอย่างเคลียร์ คลีน เอานะครับให้สลายไป กำเนิดใหม่ สูงส่ง งดงาม ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราได้ปลดล็อกพันธนาการแห่งกรรมไปแล้วนะครับ ขยายแสงสว่างอีกนะครับตอนนี้เรามี พลังงานอยู่600เข้าสู่พลังงาน400กันครับ พลังงานแห่งความสำเร็จในชีวิต เรื่องราวที่เรารู้สึกปิติ น้อมมานะครับ ความสุขที่เราได้ทำสิ่งที่ดี ความสุขที่เรารู้สึกชีวิตประสบความสำเร็จ ใครยังรู้สึกน้อย สร้างโครงการขึ้นมานะครับ สร้างจิต ตั้งมั่นขึ้นมา ฉันจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ฉันจะอยู่ในอารมณ์แห่งความรู้สึกแห่งผู้ประสบความสำเร็จ ค่อยๆนะครับค่อยๆตั้งเหตุการณ์ขึ้นมาที่ทำได้ง่าย ฝึกไว้นะครับฝึกไว้ ให้จิตนี้ยอมรับกับความสำเร็จของตัวเอง มีจุดอ่อนเกิดขึ้น ให้รับรู้ ให้เข้าใจ ให้พัฒนาตัวเอง เพิ่มเติม ใช้แสงสว่างส่องดูนะครับส่องดูว่า อะไรที่เราต้องปรับ เพื่อให้เราเข้าสู่ความสำเร็จ เราจะสร้างความสำเร็จชิ้นยิ่งใหญ่ ด้วยความภาคเพียรและตั้งใจ จุดนี้เป็นพลังงาน400พลังงานที่จะเติมเต็มให้เรา กลับสู่จิตเดิมแท้ ได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง อันนี้ความสว่างไสวของเรามีหลากสีมากนะครับ สีวิ่ง เป็นสีทอง สีชมพู สีม่วง สติปัญญาของเรา ได้รับการพัฒนา ข้อมูลความทรงจำเดิม ได้รับการดาวน์โหลด ศักยภาพของศักยภาพทั้งหลายของเรา จะเหนือความเป็นมนุษย์ เราจะกลับสู่จิตเดิมแท้ เราจะเลื่อนมิตินะครับ ยกจิตขึ้นมานะครับยกจิตให้เหนือกาย จักระที่7ของคุณเปิดนะครับ ขึ้นสู่ชั้นที่มีกายแสงครับ กายแสงที่ส่องสว่างขยายตัวเองออกมาครับ เห็นตัวเองไหมครับ แผ่พลังงานครับแผ่พลังงานที่สูงส่งสวยงามของเรานะครับ ความสว่างของเรา สีสันต่างๆของเรา ขยายออกไปครับขยายออกไปแผ่ไปให้กว้าง ขยายออกไปให้ครอบคลุมโลกใบนี้นะครับ มอบความรัก มอบแสงสว่างให้กับคนที่ยังไม่ตื่นคนที่ยังติดกับดักของชีวิตอยู่ ให้เขาลุกขึ้นมา เห็นแสงสว่างของตัวเอง ให้เขาจุดไฟของตัวเองได้ก็รู้ว่าวิธีการจุดไฟของตัวเองนั้นทำได้อย่างไร ให้ทุกคนพบคุณค่าของตัวเองนะครับ รู้ว่าความรัก อยู่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเขาอยู่แล้ว ครับส่งความรักของเราไป ให้พื้นที่ที่มีความทุกข์ ในโลกใบนี้ ทุกคนที่ได้รับความยากลำบาก ความอยุติธรรม คนที่รับภัยจากสงคราม ภัยจากความอดอยาก ภัยจากความไม่เท่าเทียม ความรู้สึกด้อยค่า ส่งพลังงานความรักเป็นกำลังใจให้ครับ ให้รอบครอบคลุมโลกใบนี้ ส่งสู่แม่ไกอาด้วยครับ วันนี้เราอยู่เป็นกายแสงที่สว่างเจิดจ้านะครับ เราสามารถโอบอุ้มแม่ไกอาได้ ความทุกข์ที่แบกรับทั้งหลาย ผู้เป็นแม่ที่ต้องแบกรับความทุกข์ อย่ากล้ำกลืน ดึงจิตของแม่ขึ้นมาสู่มิติที่สูงกว่านะครับ แม่ต้องรู้จักการปล่อยวาง แม่ต้องเป็นความรักนะ ระบายความร้อนของแม่ออกนะครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของแม่ มันกำลังปะทุขึ้นมา ส่งพลังงานความเย็นนะครับ ส่งให้แม่ ดับความโกรธภายใน แม่ใจเย็น พวกเรารักแม่เนาะ เรามาที่นี่เราจะมาช่วย แม่ไม่ต้องห่วงนะ เราจะช่วยแม่อย่างดี เราจะให้แม่ปลอดภัย แม่ไม่เป็นอะไร อดทน พวกเราคือความรัก เราจะทำให้โลกใบนี้สงบสุขและน่าอยู่ ให้แม่กลับมาสวยงามดังเดิม ปลอบประโลมนะครับปลอบประโลมแม่ไว้นะครับ ใช้ความรัก ผนึกปิดประตูทั้งหลาย ใครเห็นประตูไหนเปิดอยู่ ปิดนะครับ ปิดมันให้หมด ความรักของเราและแสงสว่างของเราไปปิดประตูทั้งหลาย ร่วมมือกันนะครับส่งพลังงานความรัก น้อมจากข้างบนลงมาสู่ข้างล่างนะครับ ดึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากข้างบนให้ไหลลงมาปกคลุม ช่วยเหลือ support เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจของคนให้เข้มแข็ง มั่นคงและเป็นความรัก พวกเรา เป็นจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีความรับผิดชอบ พร้อมที่จะให้อภัย และเราจะทำชีวิตนี้ ให้เข้าสู่ วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประสบความสำเร็จในการถูกสรรสร้างรอบนี้ รอบหน้า เราจะมีอิสรภาพที่จะเลือกได้ ว่าเราจะทำสิ่งใด ค่อยๆหายใจเข้าลึกยาวช้านะครับเอาจิตกลับมาที่กาย แล้วค่อยๆลืมตาครับ รักษาความถี่ไว้นะครับ รักษาความถี่สูงเอาไว้อยู่เสมอ อย่าให้อะไรมาทำให้เราจิตตกได้ อย่าให้อิทธิพลภายนอกมามีสิ่งที่กดดันเราได้ หรือทำให้เราด้อยค่าตัวเอง ไม่เอานะครับ เราคือจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ วาจาของเราสามารถอวยพรโลกใบนี้ได้ และเราพร้อมให้อภัยทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ